สุสาน
สุสานครับ
แต่ก่อนอื่นจะบอกเลยว่า หมอปลาเพิ่งมาก่อนหน้าเราประมาณ 4-5 วัน
ครับผม
3-4 วัน 4-5 วัน แต่ทีนี้มาปลดปล่อยแล้ว แต่ว่ามีคอมเมนต์คนในจังหวัดคอมเมนต์มาว่า หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นมาท้าทายมาลองดี แต่ก่อนอื่นจะบอกเลยว่า หมอปลาเพิ่งมาก่อนหน้าเราประมาณ 4-5 วัน
ครับผม
3-4 วัน 4-5 วัน แต่ทีนี้มาปลดปล่อยแล้ว แต่ว่ามีคอมเมนต์คนในจังหวัดคอมเมนต์มาว่า หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นมาท้าทายมาลองดี แล้วเล่นพิเรนเอาหัวดิ่งลงมาใช่ไหมห้อยหัวลงมาแล้ว
อ่า ตาย
ตกตาย นั่น <coughs> มันก็เป็นข้อมูลที่มากรวมทั้งคนพื้นที่เมื่อกี้นี้ก็เป็นคนดูรายการเราดูมาแต่คนดู50 คน
ขับรถมาหาเลยนะ
ขับรถมาเลยไม่แน่ใจว่าเรามาจริงหรือเปล่าเขาก็เลยมาดู
ครับผม อ่า
เขาดูมาตั้งแต่ไอ้โต้ไอ้กัดลูกผมเนี่ยยังเด็กๆอยู่เลยผมครับยังตัวเล็กอยู่เลย แล้วผมคิดว่าน่าจะมีมาอีก <laughs>
มาแล้วเนี่ย FC
ผมคิดว่าน่าจะมีคนพื้นที่เข้ามาอีกแน่ๆผมครับ ก็เราก็นั่นแหละเพราะเรามาสถานที่จริงตามข่าวนะพี่เนาะแต่ก็อย่างที่เรารู้แหละพี่เดี๋ยวผมมาพิสูจน์ตามข่าวเท่านั้นผมครับว่าสถานที่นี้ เฮ้ย ยังอยู่จริงไหม
ครับผม
ยังอยู่ไหมวิญญาณตอนนี้หลังจากหมอปลากลับไปแล้วมีวัยรุ่นท้าทายและตกลงมาคอหักบอกเลือดด้วยใช่ไหมมีเลือดด้วยเสียชีวิต
อืม ครับ ยังมีร่องรอย
นั้นแสดงว่าเขากลับมาหรือเขายังเฮี้ยนอยู่ แล้วก็บวกกับวิญญาณใหม่นี้อีก เราจะพบเจอแบบไหนอีกก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพบเจอไหมนะพี่นะเพราะผมมาพิสูจน์ตามข่าวเท่านั้นมันจะไม่ใช่เหมือนที่เราไปทุกค่ำคืนเราไม่เคยไปสถานที่ข่าวดัง
ครับผม
ดังแล้วนี่ในรอบโอ้โหในรอบ 4-5 ปีเลยสมัยก่อนกูเคยไปตามข่าวดัง
เออ อ่า
ไปอยู่2ที่ แต่นี่ก็คือรอบ 4-5 ปีเลยเพิ่งมาครับผมครับ
โอ้หายใจหายคอ <laughs> มันรู้สึกอึดอัดนะพี่เนาะซึ่งเราอยู่ในพื้นที่จริงๆจังๆไงพี่ ใจมันรู้สึกวิววิว
นะให้กำลังใจกันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจกันรับชมดูความบันเทิงดูความคลายสวัสดีไปทางช่องสีแดงในแอปพลิเคชันสีแดงแล้วก็พี่เพื่อนคุณลุงป้าคุณอาลุงลุงหลานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางสามภาคตะวันออก
ครับ
รวมทั้งพี่เพื่อนคนไทยที่รับชมไลฟ์สดหรือในช่องสีแดงในอยู่ที่อยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่น้องเพื่อนบ้านสป.ลาวเมียนมากัมพูชาสบายดีมิงกระบาจมเรียบตัวขอบคุณความเมตตานะพี่นะที่ให้กำลังใจเราทั้งไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังในแอปพลิเคชันสีแดงพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง official นะพี่เนาะ
มันวิวมาก มันก็อยากเดินอยู่เลยแต่มันก็เก่งๆอะนะ
ผมจะทำให้เต็มที่กับการพิสูจน์ตามข่าวดังของครับดังนั้นแล้ว ผมจะเดินเข้าไปคนเดียว <laughs> แต่คนอย่างกูไว้ใจไม่ได้หรอก เพราะกูจะไปคนเดียวได้ถึงแค่ตรงไหน
<laughs> เรียกผมช้าๆก็ยังดี ให้ได้ตั้งสติก่อน
เพราะ นอกจากข่าวดังที่เรารับรู้
อ่า
ข้อมูลจากบ้านข้างๆที่สนิทกับเจ๊วิชัย
แน่นเปี้ยเลยอ่ะ
เจ๊วิชัยจะมานอนที่นี่ทุกคืนก่อนโดนฆ่า
เออ
แล้ว คนดูรายการเราเมื่อกี้ขับรถมา บ้านอยู่ซอยถัดไปก็คือใกล้ๆนี่เองห่างกันไม่ถึงกิโลหรอก
อืม
ให้ข้อมูลอีกว่าหัวค่ำแล้วคนพื้นที่จะไม่มีใครเข้าไปเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ข้างหลังก็โดนเหมือนกันลูกเขาเองก็ต้องย้ายออกจากศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กก็โดนหลอกและคนที่เตะบอลเนี่ยพอจะมืดค่ำเนี่ยเขาแยกย้ายกันแล้ว มีหน้าเรามา <laughs> จะไม่เจอใคร
ไม่มีมาถึงไม่มีใครเลยพี่เงียบสนิทเงียบแบบเงียบเลยอ่ะ
ดังนั้นแล้วนะพี่นะ เราก็มาตามข่าวดังจริงๆครับผมอยากจะเข้าไปสู่ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างผมอยากทำอะไรที่มันแบบจริงๆจังโอเคในเมื่อข่าวดังทั่วประเทศเดี๋ยวกูจะมาดูเองว่าไอ้พิสูจน์ศาสตร์อย่างกูแม่งเจอผีทุกคืน
อืม
คืนนี้กูจะเจอไหม
ใช่เออ
เพราะหมอปลาเพิ่งมา 3-4 วัน 5 วันนี้เองมาปลดปล่อยวิญญาณไปแล้วแต่มันมี
ครับ
เรื่องที่พลิกกลับก็คือเด็กวัยรุ่นพื้นที่มาท้าทายมาลองของ
มาลองของ อืม
ด้วยการห้อยหัวแล้ว ตกลงมาตาย
ดิ่งลงมา
ดิ่งลงมาตาย ก็นั่นอาจจะเกิดจากความประมาทหรือเกิดมาจากวิญญาณเจวิชัยเราก็ไม่ทราบหรอกครับ
อ่าเราไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะพี่นะ ช่วยกันแชร์เปิดสาธารณะกำลังใจกันนะพี่นะช่วย
ใจมันวิววิว
เมตตาเรากดเพื่อนๆเข้าไปสมัครผู้ใหญ่ใจดี